เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ยังอยู่กับโควิด สิบเก้า แต่คราวนี้
ค่ะ
ไปกันที่ประเด็นน้ำตาไหล
น้ำตาไหลหรือบางคนบอกว่าก็เป็นมุมดีๆที่มีแบบนี้บ้างนะ มันทำให้พอเห็นแบบนี้มันก็ชื่นใจสักนิดนึง
มันแล้วแต่ไง นั่นนิดหนึ่ง
อ่ะแล้วแต่จะมองแล้วแต่จะมอง
คุณแมวสาว
ค่ะ
คนน้ำตาไหล
อืม
มันเกิดขึ้นได้ ในกี่โมเมนต์
ก็ทั้งดีและไม่ดี
ถูกต้อง
ข่าวดีก็น้ำตาไหลได้ ข่าวร้ายก็น้ำตาไหลได้
ดีใจจนน้ำตาไหล
ถูกต้องค่ะ
ดีใจจนน้ำตาไหลก็มี
ถูกค่ะ ถูกค่ะ เสียใจมากหรือทุกข์มากจนน้ำตาไหลก็มีค่ะ
ก็มี
ทั้งสองโมเมนต์ค่ะ
บางครั้งอึดอัดกดดันพูดไม่ออกบอกไม่ถูก
มันได้หมดอะ
มันอนาถมันสังเวชมันโอ้ น้ำตาก็ไหลได้
ได้หมด น้ำตามาได้ทุกโมเมนต์
เวลาอยู่ในสถานการณ์กดดันจริงๆมันก็น้ำตาไหลถูกไหม
อืม
นะต่อไปนี้คลิปดังต่อไปนี้ เป็นคลิปที่ผมเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ถ้าได้เห็นคลิปนี้ น้ำตาไม่ไหลผมให้ไตกระบาลเลย
อืม
จะให้กระเทิบนี่ก็หยาบคาย
น้ำตาไหลบางคนก็แอบยิ้มที่มุมปากผสมไปด้วยแบบมันมันมีสองอารมณ์ผสมกันก็มีสำหรับบางคน อืม
แต่ผมเลือกที่จะน้ำตาไหลพร้อมกับอุทานว่าประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
อ่ะ ได้อย่างไร
เอาไปดูคลิปครับเดี๋ยวเราบรรยายทับคลิปเป็นคลิปที่ไม่มีเสียงนะฮะไปดูไปดูไปดูคลิปฮะ
เออ แต่มีเสียงฝีจักรค่ะกำลังทำงานอยู่ค่ะ เป็นเสียงเย็บจักรค่ะ
อ่ะไปดูคลิปฮะไปดูคลิปฮะเชิญฮะเชิญฮะ
อืม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
เห็นไหมครับ
ผู้ชายผมสีเทาๆดอกเลา
ชายชราชายชรากำลัง
ผู้ชายชราเลย
ชายชราที่กำลังเย็บอะไรต่อมีอะไรบนจักรตัวเก่าๆเป็นเป็น เป็นจักรถีบนะ
ใช่ค่ะจักรแบบโบราณ
ไม่ใช่จักรไฟฟ้านะเป็นจักรถีบต้องใช้ขาถีบนะ
จักรโบราณ ใช่จักรโบราณไง
เป็นจักรโบราณนะ
ใช่ค่ะ สมัยก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะจักรไฟฟ้าหรือจักรเอาจักรถีบดิจักรถีบ
ใช่ค่ะ
จักรถีบต้องใช้ขาถีบ
ถูกค่ะ
ถูกไหมฮะถูกไหม
อ่า เราได้ยินเสียงฝีจักร
ชายชราที่กำลังเย็บอะไรต่อมีอะไรอยู่กับจักรเก่าๆตัวนั้นคือใครครับ
ศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรค่ะ
ชายชราในคลิป
คุณหมอค่ะ
ระดับอาจารย์หมอ
อาจารย์หมอค่ะ
ระดับอดีตคณบดีแพทย์ศิริราช
ศิริราชค่ะ
ระดับอดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษา
ค่ะ
วันนี้ มานั่งเย็บอะไรครับเย็บอะไรครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นถุงสวมเท้าตรงน่องนะคะ ใช้สำหรับทางการแพทย์เพราะบอกว่าไอ้ถุงพลาสติกที่ใส่ในห้องพวกติดเชื้อเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้ เขาก็เลยมีการ modify เอาผ้ากลับมาแล้วมาเย็บแบบนี้เพื่อให้ใช้ในห้องสำหรับผู้ติดเชื้อค่ะ
เอาเป็นว่าบุคลากรทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์ผู้ช่วยแพทย์หรือพยาบาลหรือผู้ช่วยพยาบาลที่เข้าไปทำหน้าที่ในหอผู้ป่วยที่เป็นห้องแยกโรคติดเชื้อโควิดทุกคนนะนอกจากซีลทั้งทั้งตัวห่อทั้งตัวแล้วนะ
ต้องมีถุงสวมเท้า
ตรงขาเนี่ยยังต้องมีถุงสวมรองเท้า
ใช่ อีกชั้นหนึ่ง
ซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ เพราะใช้เสร็จแล้วจะต้องทิ้งไง เพราะว่ามันมันมันป้องกันเชื้อโรค
ถูกถูกเพราะว่ามันสัมผัสเชื้อแน่ๆในห้องนั้นมันมีเชื้อดังนั้น
ค่ะ ใช่
ดังนั้นถุงสวมรองเท้ามันสัมผัสเชื้อใช้ทีเดียวก็ต้องโยนทิ้งถูกไหมฮะเป็นการ
เออ
save บุคลากรทางการแพทย์มันขาดแคลนถึงขนาดอาจารย์หมออุดมคชินทร
ค่ะ
ต้องมานั่งปัดฝุ่นเอาจักรเย็บผ้าของคุณแม่
ใช่ค่ะ อายุนี่ก็ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะจากตัวเนี้ย
ไอ้จักรตัวนี้อายุ
แต่ยังใช้การได้
ผมว่าเกิน สี่ห้าสิบ ปีนะ
ใช่เขาบอกจากของคุณแม่คุณหมออุดมอันนี้คนใกล้ชิดคุณหมอคุณแม่คุณอุดมบอกมาว่า
ผมว่าอายุจักรเกิน
จากสี่สิบห้าสิบ ปี
เกิน สี่ห้าสิบ ปีตัวหมออุดมอายุเท่าไหร่
โอ้ยเกินหกสิบแล้ว
ดังนั้นไอ้จักรตัวเนี้ยผมเชื่อว่าเกินห้าสิบปีไอ้จักรตัวเนี้ย หมออุดมทนไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์ลูกศิษย์ลูกหาลูกศิษย์ลูกหาเข้าไปทำงานในห้องแยกเชื้อหอผู้ป่วยห้องแยกเชื้อโรคติดเชื้ออะไรประมาณนี้มันหวาดเสียวเหลือเกินขาดแม้กระทั่งถุงสวมรองเท้าคุณหมออุดมโดดลงไปช่วยน้องๆช่วยลูกศิษย์ลูกหาในการเย็บ
คือ
ถุงสวมรองเท้า
ขนกลับมาให้คนที่บ้านช่วยทำด้วย แล้วสังเกตไหมทำไมคุณหมอเย็บคล่อง เขาบอกว่าสมัยก่อนหน้านี้คุณหมอมีโอกาสช่วยคุณแม่เย็บผ้า ก็เลยดูซิจะใช้จักรตัวนี้คล่องมาก
คือคลิปนี้นะด้วยความเคารพ คลิปนี้เห็นแล้วน้ำตาไหลด้วยความปิติในหัวอกโอ้โหสังคมไทยมาร่วมด้วยช่วยกันจริงๆก็ได้นะ
ระดับคุณหมออาจารย์หมอทำกันขนาดนี้
ก็ได้นะระดับอาจารย์หมอยังกระโดดลงมาร่วมด้วยช่วยกันเย็บถุงสวมรองเท้าให้กับลูกศิษย์ลูกหาเลยแต่
ค่ะ
ในอีกมิติหนึ่ง จะบอกว่าน้ำตาไหลด้วยความรู้สึกสังเวชในหัวอกระดับอาจารย์หมอควรทำอะไรได้เยอะกว่านี้
มากกว่านี้
ระดับอาจารย์หมอควรไปนั่งวางแผนร่วมกับลุงตู่ในการบัญชาการรบในการต่อสู้กับโควิด
ใช่ อยู่ในทีมนั้นด้วยนะ อีกบทบาทหนึ่งเนี่ย อืม แต่ตอนนี้พอกลับบ้านก็ใช้เวลาว่างมาช่วยเย็บค่ะ
แล้วแต่
ถุงสวมเท้าให้ค่ะ